เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหนนะครับคุณแม่แม่เราจะไปซื้ออะไร
อ๋อจะไปซื้อทีวีทีวีของแม่มันเสีย
จะไปซื้อทีวีใหม่
จ้า
รวยมาก
รวยเพิ่งจะงัดเงินออกมา
<laughs> โอเคครับเราไปซื้อทีวีกันครับ
นะคะ
อันนี้เราก็แวะกินข้าวกันนะครับเป็นฮาจิบังนะครับแต่ว่ารอนะครับยังไม่มานะครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่
อันนี้ vlog แม่หรือ vlog หนูกันแน่นะคะ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> มานะครับจานแรกนะครับคุณแม่คนกุ้งเลยเลยอร่อยไหมครับไหนลองชิมให้ดูหน่อย
ลองชิมก่อนนะ อืม
ร้อนมาก
ร้อนอร่อย
สรุปก็คือคุณแม่
ว่าไงลูก
เคราะห์ โซนี่
เอาโซนี่หรือไง
โซนี่ก็ดีก็ดูอยู่
โซนี่เลยนะนะ
หกสิบห้านิ้วไปเลยจ้าสรุปก็คือ ตั้งใจจะมาดูซัมซุงจ้าแต่ว่าได้เป็นอะไรแทนครับคุณแม่นี
โซนี่ค่ะลูก
่ ก็คือบอกว่าจะไปเลยหกสิบห้านิ้วสีชัดมาก
ใช้ไปเลยเงินนะลูก
<laughs> คาดเวอร์
<laughs> เราต้องใช้เงินให้หมด
เกิดเหตุไม่คาดคิดคือเปลี่ยนใจจะเอาเป็นซัมซุงแทนเพราะว่าโดนซัมซุงตกเรื่องสีความสว่างเอาไงแม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
<laughs> สรุปก็คือเอาอะไรครับซัมซุงจ้าเปลี่ยนเป็นซัมซุงแทนโอเคใช่ไหมไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
โอเคครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนแล้วจ้า
โอเคจะบอกว่าสวยมากตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะคอมแม่เป็นไงโต๊ะคอมนิ่มปะ
นิ่มเลย
นิ่มมากคือเพิ่งรู้ว่าโต๊ะคอมแบบเออมันดีจริงๆอ่ะนิ่มชอบมาแม่หนูอยากได้โต๊ะอ่ะเอามาได้ปะ
หายไปแล้ว ต่อก็ไปดิลูก
<laughs> ทุกคนในที่สุดทีวีเราก็มาถึงบ้านแล้วใหญ่มากก็คือแบบว่าใหญ่แบบเต็มตู้เลยแต่เรามาลองเปิดดีกว่าตื่นเต้นอะไรก่อน สรุปก็คืออันนี้ถึงบ้านแล้วแล้วก็คือแบบว่าเหนื่อยมากอันนี้ก็จะเป็น vlog แบบ vlog สั้นๆนะครับในการแบบว่าเออพาแม่ไปเที่ยวตัวเองออกไปเที่ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้จะทำคลิปอะไรแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบคลิปมันก็แบบว่าพยายามแบบจะหาทำคลิปเรื่อยๆคือเพราะว่าเรามีงานประจำด้วยไงเราทำงานประจำด้วยแล้วแบบเออว่างๆเราก็ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยคือถ้าไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่าถ้าเราให้ลงคลิปทุกวันเนี่ยมันก็แบบว่าเออแบบอาจต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็สัญญาพยายามจะลงคลิปทุกวันนะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย